เอาล่ะมาตามกันต่อครับผม กับภารกิจ กู้รถเกี่ยวข้าวติดลมครับ ที่เดิมครับ สวายจีก บุรีรัมย์ พร้อมดึงครับหลังจากดึงมาหลายคลิปแล้วยังไม่ขึ้น ใช้วิธีการเหมือนเดิมครับใช้ไม้วินแล้วก็รถขุดจิ๋วดึงช่วย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ติดคันหน้าป่ะครับ เกือบแล้ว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  เกือบจะมาแล้ว โอ้
ถุงปุ๋ยมันขาดหมดแล้วมันไม่มาหรอก
มันติดหน้าเนาะ ติดหน้าด้วย
มันต้องใส่ไม้อีกท่อนหนึ่ง
ค้ำคอแล้วเนาะ
จอบพุทธมุนี่เดี๋ยวผมไปหาถุงปุ๋ยอีกก่อน
หน้าเกี่ยวค้ำดินเลยครับ
มันมาครึ่งแล้วทีนี้ใส่ไม้เข้ามาเลยแหละทีนี้ นี่ถุงปุ๋ยมันขาดก่อนมันฟรี
ใช่ใช่
ทำแม่โคปล่อยให้ท่านนี้ จอบไป โคของไอ้แข็งแข็ง
ติดคะน้าไหมครับ
อ่ามันติดกันหน้า
โอ้ติดคะน้าด้วยเนาะ
ติดหัวกันหน้า
เอาไมโครเดินมานี่เอานี่ออกเลยดีไหม
เออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฮะหลวงตา
ผมก็ว่าอย่างนั้นฮะ
เปิดนี่ออกหมดเลยนี่
เออเปิดให้มันกว้างกว่านี้ตรงนี้เพราะว่ารถมันเบียงมาแต่ทางนี้เลย
เนาะ
มาแล้วแต่ปุ๋ยมันขาดก้อนเมื่อกี้นี่
หลวงตามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ครับ นี่เอานี่ออกเลยนี่
เบี้ยงเบี้ยงนี่เดี๋ยววันนี้
ฮะ อะไรนะ
ถอยอย่างเดียว
ถ้าไม่คัดขึ้นแล้วได้ไปกินเกถ้าไม่กี้ไม่คัดขึ้น ปุ๋ยขาด
เนี่ยมันมาชนคันนามันเลยหนักเนาะ เออข้างหน้าก็โอ้โหดูสิครับ ขำคอด้วย
แห้งขึ้นอีกแห้งข้ามอีกอ่ะ
เนี่ยถ้าพ้นตรงนี้ได้มันก็โอเคแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอหลวงตาก่อน หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตามั่วไปหมดแล้วทีนี้ ภารกิจนี้ ยังไม่จบครับผมเกือบจะขึ้นแล้วแต่ไม่ขึ้น ติดคันนาก่อนเดี๋ยวให้หลวงตามาทลายคันนาอีกก่อน
ไม้สไลด์ได้เลยต้น หาใหม่ครับ หาไม้สไลด์ได้ต้นหนึ่งถ้าปุ๋ยไม่ขาดนี่มาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่ครับ ไปขุดคันนาตรงนี้ออก
ไม่เกี่ยวตัว นั่นโย นี่ผมก็มาแล้วนะ
คันนาใหญ่มากครับ ทลายคันนาโดยหลวงตา
โอ้มันจะกระดกลงแล้วแต่ว่า
เนี่ยมันติดคันนาครับ
ไม้ดีแล้ว
คันนาใหญ่เหลือเกิน
เออพูดแบบเรื่องจอบเลยไม่ได้เรื่องครับ เออรถทัวร์เลยบ้าออกเลยแต่รถถอยรถทัวร์เลยบ้าออกเนี่ยเรื่องจอบไม่ได้เลยต้อง
ตรงไหน
พักเครื่องพักเครื่อง เหนื่อยไหมหลวงตา
เดินหน้าไปข้างหลัง โอ้โหมันเอง
เอาหน้าไม้หลวงตากินแน่ตั้ม
บ่มีวะ
ฮะ บ่มีติ
มีแต่น้ำ
น้ำยัง
คือที่มันก็นั่นนี่
เป็นไร บ้างไหน
เกิดรอถุงปุ๋ยรอถุงปุ๋ยมา
มึงปุ้ยแล้ววะ
ทำการวินต่อ นะครับตอนนี้
หมามันพิกนาเลย
ทีมงานไปเอาถุงปุ๋ยอยู่ ทุกอย่างก็เงียบสงบครับ
มึงนอนแล้วนะ ว่าเดินหน้าเต็กมาล่างอยู่ได้เลย
ฮะ
เดินหน้านี่สิได้เลยไม่ได้
เดินหน้าเต็มกำลังก็ติดเต็มกำลังอยู่นี่เดี๋ยว
เดินหน้าเต็มกำลัง
ถ้ามาพ้นนี่มันจะพ้นอะไรหลวงพ่อตอนนี้มันไม่นี่หรอก
ครับ
เออนากลมติดอีกนะ
เหลือนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่
น้ำมีอยู่มีแต่น้ำมันเป็นกินหรอกไง นี่วะ น้ำเปิดกินแล้วกินนู่นแหละ
กินกินคือเก่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้หลวงตา
ให้เจียวโอ้เจียวมาให้ให้กินน้ำกันห้องกินแล้ว โอ้ยง่วงนอนแล้ว ขึ้นเลยไม่ไม่เกี่ยวเลยแหละ
เกษตรนอนนาสิ ซื้อซื้อเกษตรนอนนา
ไปแล้วนะ พี่น้อง
น่ะเชื่อมาขนาดเชื่อไม่กินมาขนาด
นี่ลิงอยู่ตรงนี้ มีเรากินไหม
เตือนอยู่วานด้วยดูสะอาดละ
ให้ ลงมาให้หลวงพ่อเคาะหัวให้ก่อนมา หลวงพ่อเอาด้ามบักจกเคาะหัวให้มันเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้
เอาด้ามบักจกเลย แม่นครับ
ต้องหนะหมู
คนครับมันหนักน้ำ <laughs> หนักน้ำปะนะน้อยไปหลายโปดดิ
ไอ้อันนี้คือเบียวอ่ะ เบียวพี่ แต่โดนแล้ว
ฮะ
บันไดนะ เบียวตั้งแต่หัวหน้าปอแล้ว
ใช้ไม่ไม่กวดเขาอยู่ใส่
บ่มี
เจ๊
เคยมีบ่
เอามาที่ให้หลวงพ่อเคาะหัวให้
ขอ เราไป
เอาบุกี้ก็ได้เอาบุกี้เคาะก็ได้
เฮ้ยโอ้ยพากันกดลงสิแม่ มันคือบ่ลง
เออนี่ ช่วยเหยียบเยอะๆ ไม่ถ้าข้างหน้าเหยียบโลอยู่นะถ้าเป็นข้างหน้านะเพราะว่ามันได้นะมันหนักพอดีมัน
แกเอาไมโครกดได้ไหมกดนี่เลย
ยาก
กดกระห่างแต่
โอ้ยอยากขึ้นเหรอ
เอ๊ะตั้งต้องคุยไม่ขาดมันขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นแน่เห็นว่าก็ได้หมดถุงปุ๋ยไปประมาณ
นั่นแหละหมดปุ๋ยนะ
ยี่สิบกว่าสามสิบแล้วว่ะ
หมดก็ช่างมันให้แต่มันขึ้นนะ
พัง โอ้ย อันนี้มัน
ไปจุ่มน้องเราบาน
เออนี่นี่นี่ เอานี่ไปให้หลวงตาเร็ว
ยัง
ให้เพิ่นเคาะหัวให้
โอ้ย เดือดร้อนเพิ่นเลยโอ้
นี่ครับ ถ้าได้ตัวนี้เคาะหัวนี่คงจะดีครับ
ยไม่ดีหรอก ตอนนี้เหนื่อยแล้ว
อ้าวก็รอถุงปุ๋ยมาก่อนครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คืนนี้อีกยาวไกล
เอาไอ้ตอนขึ้น เดี๋ยวเอาไอ้ตอนขึ้นไอ้ตอนจมอย่าเพิ่งเอาเอาไอ้ตอนขึ้น
บ่อ่ารอเอาตอนขึ้นรอตอนขึ้น นะครับ ก็ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่บันทึกนะครับผมเวลา อ่าห้าทุ่มสิบนาทีนะครับ
ตอน
เวลาของคลิปนี้ห้าทุ่มสิบนาที
ตัดหัวเอาเด้อหามหามเอาลงคลิปไม่อยากดัง
ฮะ
ตัดตัดหัว
เอ้ยหิวกระติกน้ำมาดื่มด้วยเว้ย
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ